ชื่อเต้ครับ ปฏิพัทธิ์ ชัยวิเทศครับผมก็ทำงานเกี่ยวกับ Textile แล้วก็ Product Design ก่อนนะครับ แล้วก็อีก way หนึ่งก็คือทำงานเกี่ยวกับ Art Installation อะไรอย่างนี้ด้วย โปรเจกต์ที่ไป residency ที่ Bamboo Curtain ที่ไต้หวันนะครับ มันเป็นโครงการที่เหมือน SAC Cross กับ Bamboo Curtain เหมือนแลกเปลี่ยนศิลปิน เราก็ได้มีโอกาสไป residency ที่นั่น 3 เดือน โดยที่เราไป research เกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมที่ไต้หวันนะครับ เพราะว่า residency จริงๆ แล้วครับพอเราไปใช้ชีวิตอยู่จริงๆเนี่ยมันไม่เหมือนกับที่เราเหมือนคิดไว้ตอนแรกว่าเราจะทำอะไร มันจะมีเรื่องของคนเรื่องของ วัฒนธรรมที่เรายังไม่รู้อีกหลาย ๆ อย่างเนี้ยมันทำให้เราต้องไป research เพิ่มขึ้นจากเรื่องที่เรามีไอเดียไว้ตั้งแต่แรก จริงๆ นิทรรศการนี้ครับ Traveling Treasure มันพูดถึงเรื่องของการสื่อสารระหว่างคนเป็นกับคนตายในวัฒนธรรมของ คนเชื้อสายจีนอะไรอย่างนี้มากกว่า เหมือนกับว่าเรามองว่าการเผาพวกนี้มันคือการส่งสารไปหาคนตาย เพราะฉะนั้นถ้าคนตายส่งสารลงมาหาคนเป็นอ่ะมันจะเป็นยังไง โดยประเด็นที่เราสนใจคือมลพิษทางอากาศพวก air pollution อะไรเงี้ยเพราะว่าตอนที่ไป residency อะครับมันจะมีเรื่องของการวัดค่า air pollution ในประเทศไต้หวันด้วยอะไรเงี้ยโดยที่นิทรรศการจะมีการใช้ wording ที่สื่อสารมาจากคนที่ตายไปแล้วแนวทางการแก้ปัญหาโดยใช้material ใหม่ๆ เข้ามาในของที่เป็นของไหว้อะครับเพื่อที่เขาจะไม่ต้องเอาไปเผาแล้ว